เดี๋ยวเราไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม้โคตรตกใจทุกรอบ อ้าอ้าโอ้โห จริงๆผมมีอธิบายไปนิดหน่อยแล้วนะตรงนี้ก็คือ ผมจะทำฟาร์มอ่าพวกฟักทองพวกเมลอนพวกนี้เนาะ จริงๆผมอัดไว้แล้วแต่ว่าผมดันเผลอไปลบนี่นะฮะผมมีรูปนะเดี๋ยวไม่เชื่อ นี่อันนี้คืออันล่าสุดที่ใช้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุด เนาะ พื้นที่ก็จะแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้นะเพราะว่าตอนนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้ผมอ่ะผมรอให้มันโตผมถึงจะทุบเมล็ดทิ้งตอนนี้ก็คือผมวางผิดนิดหน่อยแป๊บนึงนะดีไซน์ใหม่ก่อน ขออนุญาตดีไซน์ใหม่นะฮะ โอเคโอ้ มาไม่สุไม่เสียงเอ๊ะทำไม monster มันทำงานเร็วจังเดี๋ยวปิดติดท็อปแป๊บนึง เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมาอีกแล้ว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 มาอีกเดี๋ยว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  golem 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 ช่วยด้วย โอ้โหสองตัวเลยสองตัวด้วยสิสองตัวด้วยเลยทีเดียวเฮ้ยจะได้สร้างไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ ยกขึ้นมาสองชั้น วันนี้ได้ทำยาวแน่นอนไม่ต้องห่วงผมบอกเลยแล้วก็ตรงข้างหน้านี้จะเป็น observer นะฮะ แป๊บนึงนะผมเอาหินมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย observer ใช้อะไรครับบ้างอะลืม cobblestone ใช้ redstone แล้วก็ nether quartz เราต้องลงนรกอีก <laughs> เออดีฮะ เราต้องการ observer ที่เยอะมากๆโอ้โห เราจะไปหา nether quartz จากไหนบ้างวะเนี่ย nether quartz มันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลงมาตรงนี้ทุบอันนี้ลงมาตรงนี้ โอเคเจอแล้วขอเยอะๆเลยขอเยอะๆเลยสิบสี่ หนึ่ง observer ใช้หนึ่ง nether quartz ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ ตอนนี้เราได้ nether quartz สามสิบเอ็ด เดี๋ยวไปตรงนู้น หาแบบหาเผื่อๆไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ได้หามาทีนึงแล้ว นี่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  โอเค สวยงาม เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมมีเรื่องที่จะบอกเนาะก็คือ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สิบแปดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันวันที่ผมอัดคลิป นับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ผมจะกลับบ้านเกิดของผมเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากคลิปนี้ปล่อยก็ไปเรียนรู้กันนะว่าอีกไม่นานผมจะกลับบ้านเกิดแล้วก็อาจจะไม่มีคลิปดองอาจจะเป็นการแบบเล่นเล่นในมือถือแทนนะฮะ อาจจะแบบเล่นในมือถืออัปเดตชีวิตนิดหน่อยเนาะช่วงปีใหม่เพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยถ้าหากผมไม่มีคลิปลงเพราะว่าผมไม่ได้ดองคลิปนะฮะเราจะไปหาที่ไหนได้อีกวะเนี่ยเฮ้ยเสียงมันหกลิ้นนี่ไงโอ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้านโอเคอย่างน้อยบนนี้ก็มี nether quartz ให้เราแหละเอาตรงตรงไหนตรงนี้แล้วกัน โอเคสามชุดแล้วตอนนี้เราก็ควรจะทำ observer ได้สามชุดเพราะท่านกลับบ้านกันเดี๋ยวเราไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม้โคตรตกใจทุกรอบ อ้าอ้าโอ้โห เราต้องการ redstone ใช่ไหมจำนวนมาก ขอแลกของหน่อย ครับไปเยอะเลย emerald เลยสามสิบหก แลกเพิ่ม เรา craft observer ไม่หมดเพราะว่า redstone เรามีแค่นี้นะฮะ ต้องการเท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก craft ได้ชุดเดียว อ้าว แค่วาง observer อะไรมันจะยากขนาดนี้ฮะ ประมาณนี้เนาะต่อไปเราก็จะต้องอ่าไปเอาต้องใช้ redstone เยอะจริงๆแป๊บนึงนะถ้าเกิดมันจะเยอะขนาดนี้นะแตกเป็นเหล็กให้หมดเอ้ยเดี๋ยวใครไปใครบ้างวันนี้เราต้องการ redstone repeater repeater ใช้อะไรครับบ้างนะลืม ทำไปทีละขั้นเพราะว่าของของไม่พอ ผมไม่ได้เตรียมของไว้เลย แล้วก็ต่อไปก็เป็น ไม้ เดี๋ยว เราต้องการ redstone torch วะ redstone torch a lot เลย a lot of redstone torch หวังว่า phantom จะยังไม่เกิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะแป๊บนึงสร้างนี่ไม่เสร็จง่ายๆแน่นอนมีของที่เราต้องไปเตรียมอีกเยอะมาก แล้วก็เอา redstone torch วางบนนี้ เนาะ แล้วก็เอานี่วางไว้อย่างนี้ แบบนี้แบบนี้นะฮะแล้วเราก็ใช้ redstone torch อีกทีนึงวางตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้เอา repeater มาวางบนนี้ทีนี้ แบบนี้นะฮะแป๊บนึงนะผมนอนก่อน รู้สึกว่าผมต้องแลก redstone ที่เยอะมากๆเดี๋ยวเราต้องทำ piston อีกด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห piston ไม่เป็นไร piston ไม่ใช่ปัญหาแต่มันต้องใช้ redstone อยู่ดีนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวรอชาวบ้านมันทำงานเดี๋ยวไปแลกเหล็กกันนะฮะยืนรอตรงนี้สักแป๊บนึง เดี๋ยวแลกของเสร็จเดี๋ยวเราจะไปแลก redstone แล้วก็ขึ้นไปสร้างกันต่อเอ้ยเราต้องหาไม้ด้วยนี่หว่าเออไม่เป็นไรไม้เรามีในอ่าหมู่บ้านอีกฝั่งนึงน่าจะมีเหลืออยู่ <coughs> ประมาณนี้แล้วก็ redstone torch แบบนี้ เราก็ต้องใช้อ่า observer ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราจำไม่ผิดทำไมเราไม่เอานั่งร้านมาด้วยวะ ปั๊บปั๊บปั๊บปามปาดามปามปาม แล้วก็ลากมันลงมา ถึงตรงไหนนะถึงตรงนี้ใช่ไหม วางตรงนี้เป็น piston วางตรงนี้เป็น redstone แล้วก็ observer ตรงนี้ จริงๆมันไม่ค่อยยากนะไอ้เรื่องระบบ redstone เนี่ยแต่ว่ามันมีหลายๆคนที่ยังไงอะ มันเหมือนหนังสั้นนะเข้าใจไหม คือถ้าคนทำเป็นมันไม่มีปัญหาหรอกแต่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนี่คือหนังชีวิตชนิดนึงเลย มีใครอยากให้ผมสอนหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องการ piston ใช่ไหม piston ระหว่างนี้เราปลูกรอเลยได้ไหมจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ เราต้องการ piston แล้วก็ hopper ด้วย ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค นี่วางไว้ก่อนปิด hopper ด้านล่างตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับฟาร์มตรงนี้เนาะ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่เสร็จเราต้องไปหาดินมาด้วย นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นนั่นไงอยากให้มันโตอ้าอีบล็อกอยู่ไหน โอเค วางที่ปิด ตรงนี้ โอเค ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไร มันก็ควรจะเกิดและก็สามารถดันกลับมาใช้งานตรงนี้ได้เนาะ เดี๋ยวรอดูไปสักพักหนึ่ง โอเค เรียบร้อย เห็นไหม โอเค ฟาร์มของเราสามารถใช้งานได้แล้วทีนี้ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับฟาร์มของเราเนาะ เดี๋ยว อ่า ผมจะเว้นไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเราจะต้องแบบทำต่อพืชยาวไปไกลๆเลย ถ้าเกิดผมจะทำเพิ่มใช่ไหมผมก็แค่วางตึ๊ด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 ออกไปตรงนี้ก็ตึ๊ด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 โอเค ประมาณนี้ <sighs> ฟาร์มมันสามารถใช้งานได้ผมก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวเราเอามาเก็บงานดีกว่า บอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับใครที่ใช้อ่าสเปคคอมที่มันเป็นฮาร์ดดิสก์แนะนำว่ามันอาจจะมีอาการกระตุกที่มันเยอะมากๆนะ อันนี้ผมพูดจริงนะ มันอาจจะกระตุกจริงๆ เพราะว่าฟาร์มมันทำงานแบบ auto ตลอดเวลาแล้วก็หลายตัวด้วย ที่เหลือก็แค่ตกแต่งให้สวยงามเก็บให้เรียบร้อยทีนี้ เออว่ะผมยังไม่ทำระบบ reset เลยนี่ว่ะ เอานี่ออกมา ปิดแบบนี้ แล้วก็ผมจะเอาตรงนี้วางเป็น redstone torch แบบนี้ เนาะ เราต้องการปุ่มปุ่มอะไรก็ได้มาปุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอา redstone มาวางไว้นะฮะ ถือว่าสำเร็จสำหรับฟาร์มของเรา มีแค่นี้แหละเนาะ ระบบหลักๆผมก็จะมีประมาณนี้ ฟาร์มมันไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า ผมทำให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าฟาร์มมันสามารถใช้งานได้ดีแค่ไหน โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย ท่านผู้ชมอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นเมลอนก็ได้เนาะ แล้วแต่ความชอบนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะมีตัวอะไรที่ทำแบบฟาร์มแบบ auto จริงๆได้บ้าง พวกฟาร์มข้าวอะไรพวกนี้ คือตอนนี้ฟาร์มมันอาจจะน้อยเพราะว่าเรายังไม่ทำขยายเพิ่มนะฮะ นี่จะมีประมาณนี้ มีแค่นี้ ถ้าเกิดผมจะต่อเพิ่มใช่ไหม ผมก็แค่ อ่า เอาถังน้ำมาแบบนี้ วางตรงไหนก็ได้ วางไปเลย แล้วก็เอา observer วางตรงนี้ นี่แหละคือวิธีการขยายฟาร์มของผม <laughs> ซึ่งมันง่ายมากเลยนะ เราก็แค่ก๊อปตามไปข้างหลังตรงนี้ แล้วก็วาง observer ทีนี้ ส่วนตรงนี้เราก็วางเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง เอา piston ออกมา วางแบบนี้ วาง redstone แบบนี้ observer มาวางแบบนี้ แล้วเราก็เอาต้นฟักทองมาปลูกแบบนี้ แล้วเราก็แค่รอมันโต ให้มันเก็บเกี่ยวอัตโนมัติ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะต้องมาทำตรงนี้ด้วยเนาะ ติดท็อตติดอะไรพวกนี้ ผมต้องใช้ sea lantern ซะมากกว่า นะฮะ เพราะมันจะได้ไม่ต้องมืดมาก มอนได้ไม่ต้องเกิดข้างใน นะครับผม โอเค ยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้านะฮะ แป๊บหนึ่งนะ อยากแคปจอมากเลย ฝนมาตกเลยตอนนี้วะเนี่ย มาแป๊บหนึ่ง ตึ๊ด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 